MCOT Radio Network เก้าสิบหกจุดห้า เอฟ เอ็ม คลื่นความคิด เข้มทุกสาระ ค้นทุกความคิด ผลิตโดย บริษัท อสมทจำกัดมหาชน
Looking for a business opportunity in ASEAN? Thailand Special Economic Zone is your best answer. Located in ten border provinces with well-equipped infrastructure and transportation. Join us now to gain highest incentives, including free corporate income tax. For more information, please contact Provincial Industry Office. Thailand Special Economic Zones, Business Gateway of ASEAN.
ข่าวดีข่าวดี เดินหน้าต่อไม่รอแล้วนะ กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ออกมาตรการดูแลพี่น้องเกษตรกรครอบคลุมกว่า เจ็ดล้านเจ็ดแสนราย กับโครงการประกันรายได้เกษตรกรปีที่ สอง และมาตรการคู่ขนานกับพืชเกษตร ห้า ชนิดได้แก่ ข้าว มันสำปะหลัง ปาล์มน้ำมัน ยางพารา และข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ งานนี้พี่น้องเกษตรกรมีเฮ เตรียมตัวเตรียมความพร้อม ตรวจสอบสิทธิ์ของท่านกันได้เลยนะจ๊ะ เพราะพาณิชย์ทำได้ไว ทำได้จริง
เมกาโฮมศูนย์จำหน่ายวัสดุก่อสร้างและของใช้ในบ้าน อยากสร้างหรือซ่อมบ้าน ครบทั้งเหล็ก ปูน ประตู หน้าต่าง สุขภัณฑ์ สายไฟ สี อยากแต่งบ้าน ครบทั้งเฟอร์นิเจอร์ ของแต่งสวน ยังจัดเต็มกับเครื่องใช้ไฟฟ้า ครบจบที่เดียว ที่เมกาโฮมทุกสาขา รังสิต แม่สอด หนองคาย บ่อวินชลบุรี กบินบุรี มีนบุรี อรัญญประเทศ โรจนะอยุธยา หาดใหญ่ นครราชสีมา นครพนม เชียงราย บ้านฉาง และบางนา เมกาโฮมถูกใจคนทำบ้านตัวจริง
อ่ะนะผมจะคืนความสุขโดยการแบ่งสีชัดๆไปเลยนะอยากให้รถขาวไม่มีคราบเหลืองก็แว็กวันไว้แชมพูเพื่อรถสีขาวและสีอ่อนนะอยากให้รถสีดำดูฉ่ำวาวเงาเข้มฝุ่นไม่เกาะก็แว็กวันแบล็คแชมพูเพื่อรถสีดำและสีเข้มนะด้วยนาโนแว็กเพื่อรถแต่ละสีโดยเฉพาะล้างง่ายไม่ต้องรอเช็ดนะ
ใหม่แชมพู Wax One Black และ Wax One White จำหน่ายที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป
ไปหาซื้อกันนะ
คุณสิริบัญชา คุณฆ่าพวกเขาทำไมอ่ะ
เป็นหน้าที่แล้วแต่ใครจะใช้ผมหมอพยาบาลคนเป็นแผลด้วย
คุณสิริบัญชา คุณน่ะเป็นใครกันแน่
เป็นแอลกอฮอล์ไงแอลกอฮอล์สิริบัญชาใช้เช็ดล้างทำความสะอาดบาดแผลฆ่าเชื้อโรคในขวดน้ำยาสีฟ้าฉลากเหลืองแดงวันนี้มีแบบสเปรย์ใช้ง่ายพกสะดวก
เฮ้ย
เก้าสิบหกจุดห้า เอฟ เอ็ม คลื่นความคิด และเครือข่ายวิทยุอสมททั่วประเทศ เสนอรายการ Thinking Network เจาะกลยุทธ์การตลาด สร้างเครือข่าย ต่อยอดธุรกิจ โดยธันยวัชร์ ไชยตระกูลชัย และณัฐพงษ์ นำศิริกุล
สนับสนุนโดยเติมบางจากไฮดีเซล S ไฮดีเซล S บี เจ็ด บี ยี่สิบ เอส หรือ อี ยี่สิบ เอส อี โว ทุก หกร้อย บาท รับฟรี น้ำดื่มลายเมืองไทย สอง ขวด มูลค่า สามสิบ บาท หนึ่ง พฤศจิกายน ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสาม ณ ปั๊มที่ร่วมรายการ และ
เพียว เครื่องกรองน้ำต้องเพียว ถ้าดื่มน้ำต้องเพียว ผ่านเครื่องกรองน้ำจากเพียว เครื่องกรองน้ำต้องเพียว
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านและสวัสดีครับครูพี่ป๊อปครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับสวัสดีครับอาจารย์ธัญวัฒน์ครับ
คุยหลังไมค์กันนานเลยนะ
<laughs> เอ้ยปรับเราปรับทัศนคติกันนะ
ก็ไม่ใช่ปรับทัศนคติหรอกก็คือบางเรื่องมันก็ต้องมี
<laughs>
กฎกฎข้อหนึ่งข้อสองข้อสามผมเป็นคนแบบนี้เป็นคนแบบว่าอ้าวอันนี้นะหนึ่งสองสามแบบนี้นะอะไรทำนองเนี้ย
สื่อสารสื่อสาร ครับครับ อืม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 
หรือว่าบางอันเนี่ยส่งบทความ เอ่อที่มันยากๆให้หน่อยนะครูพี่ป๊อปเนี่ยก็เป็น เป็นเหล่าซือเก่งภาษาจีนนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้เก่งไอ้ธุรกิจที่มันลึกๆมากผมก็จะบอกว่าอันนี้ผมขอแทรกเข้าไปนะ
ครับอาจารย์ ครับครับครับ
เออเวลาคุณอ่านอะไรทำนองเนี้ยนะครับ
อืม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 เชิญครับอาจารย์ครับ
เดี๋ยวช่วงสองเนี่ยเราจะคุยเรื่องความคืบหน้าของวัคซีน
ครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันมีหลายบริษัทและบริษัทหนึ่งเนี่ยมาผลิตในประเทศไทยด้วยก็คือของถ้าจำไม่ผิดคือ AstraZeneca ที่เอาผลการวิจัยของทาง
ครับอาจารย์
ออกฟอร์ดเนี่ยนะเอามาทำวัคซีนเนี่ยก็จะผลิตใช้ฐานใช้ไทยเป็นฐานผลิตนะฮะ
ฮะ อืมอืมอืม
อีกอันนี้ก็จะมีบริษัทไฟเซอร์
ไฟเซอร์
นะฮะซึ่ง
ครับ
เขาร่วมกับอะไรนะฮะบริษัทอะไรนะ ไบโอเอ็นเทคใช่ไหม
BioNTech ครับ BioNTech อันนี้ของเยอรมัน
สองอันเนี้ยเขาเป็น สองอันเนี้ยเขาเป็น partner กัน
ครับ
อันเนี้ยเขาเอ่อทำขั้นสามเรียบร้อยแล้ว แต่เดี๋ยวเราจะมาดู
อืมครับอาจารย์
เรามาดูคำถามคำตอบเลยว่า อันเนี้ย อันเนี้ยรายละเอียดจะเป็นยังไง
ครับ
นะฮะเพราะว่ามันจะมีผลมากเพราะว่าถ้า
อืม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 
ถ้ามันได้ในปีหน้าในปีหน้ามันก็จะดีขึ้นนะฮะ
ครับผม
ทีนี้เนี่ยวัน พฤหัสเนี่ยช่วงแรกเนี่ยนะฮะเราจะคุยเรื่องของ how to
ครับอาจารย์
how to ก็คือว่าวิธี
ทำอย่างไร
ฝรั่งเนี่ยฝรั่งเนี่ยมันจะชอบสิ่งที่เรียกว่า
อืมอืมอืม
how to
อ่าอ่าอ่าทำยังไง
หรือแม้กันหรือแม้หรือแม้กระทั่ง
ทำอย่างไร
เอ่ออย่างเงี้ยอย่างมุติว่ากับคุยปั๊บ how to fluent in fluent in Chinese language
How to อะไรดีอาจารย์ อ่าเราจะพูดภาษาจีนให้คล่องแคล่วได้อย่างไร
อย่างผมเนี่ยเดี๋ยวก็จะแลกกันนะผมก็ไปไลฟ์ให้ครูพี่ป๊อปครูพี่ป๊อปก็จะมาไลฟ์ให้ผม
อืม ครับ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 
นะฮะในใน
อ่าฮะ
ไอเนี้ยเราคุยกันใน
เออ
ในเพจเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะไปถามครูพี่ป๊อปเรื่องภาษาจีนอะไรเงี้ยผมก็มัน
อ่าว่าเราจะเรียนภาษาจีนยังไงเอออย่างผมก็จะถามอาจารย์ว่าเอ๊ะแล้วผมจะสอนภาษาจีนเนี่ยผมจะทำการตลาดยังไงในยุคโควิดอย่างเงี้ย
เอ่อเอ่อเรียนยังไงควรจะเริ่มยังไง ก็ก็อาจจะไม่ต้องอาจจะไม่ต้องถามหรอกเพราะว่าถ้าถ้าถาม
ใช่ไหมฮะ
ถ้าถ้าถามเราขนาดนั้นเนี่ยบางคนฟังมันก็รู้ถ้าที่เราทำก็เป็นการตลาดอะดิ
อืม ครับครับครับ
เข้าใจป่ะ
เออ
เออมันไปพูดให้เขาฟังทำไมล่ะว่าทำการตลาดยังไงเนี่ยเอาแสดงคนฟังอยู่อ๋อนี่คุยป๊อปแม่งทำการตลาดใส่เรานี่หว่า
เออ
ใช่เปล่า
<laughs> เราตั้งใจอย่างนั้นอยู่แล้ว
คุณคุณรู้ไหมว่าคำว่าการตลาดเนี่ยเขามองภาพไม่ดีนะ
อืม อ๋อเหรอ
อ้าวเวลาพูดไอ้นี่ marketing อ่ะ
เออก็
ใช่ป่ะอันนี้มันทำ marketing
สมัยนี้มันก็ต้องทำ marketing ทั้งนั้นนะอาจารย์
ใช่แบบแต่ว่าเวลาภาพมันดูไม่ดีไง
อืม อ่าโอเคเข้าใจคือคือ
คือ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 เวลาเขาใช้คำว่าไอ้เนี่ยเหรอไอ้นี่มันการตลาด
ถูกต้องถูกต้องเพราะฉะนั้นเนี่ยคือ image image หรือว่าการทำ
เข้าใจป่ะคือหมายถึงว่าเวลาพูดภาพไม่ดี คือ
branding เนี่ยมันก็คือเป็นเป็น part หนึ่งของ marketing แต่เราไม่ได้สื่อสารกันตรงๆถูกไหมอาจารย์
คือเราไม่ต้องไปบอก ว่าเนี้ยว่าเนี้ยว่าเนี้ยเรากำลังทำโปรโมชั่นอยู่เพื่อจะไป
อืมครับครับ ครับครับ
ดึงให้เขามาถ้าเขาก็รู้อยู่แล้วเป็นโปรโมชั่น
ฮะ
คือผมกำลังพูดว่าเฮ้ยบางเรื่องเนี่ย
ครับ
คุยหลังไมค์ได้นะ
อืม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 
แต่ข้างหน้าข้างหน้าเนี่ยเราไม่ต้องไปบอกเขา
<laughs> อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวนึงครูพี่ป๊อปเนี่ยข้างหลังเนี่ยเป็นยังไงไม่ต้องไปบอกเขาโน่นนี่นี่โน่นอะไรเงี้ยไม่ต้องไปบอก
ครับครับเออ
ใช่ไหม เออ
อ่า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 
ฉะนั้นเราเนี่ยอยู่ในโลกของโลกที่มันผ่านการ edit
ครับ
หมายถึงว่าเวลาเราพูดถึงคำว่า news เนี่ยก็คือ north east west south นะคำว่า news แปลว่าข่าวมันหมายถึงว่า
อืม
north east west south คือสิ่งที่มันเกิด ทั่วไปทั่วไปอ่ะ
เกิดขึ้นเหนือใต้ออกตกอืม
เออ แล้วก็อะไรนะ ภาษาจีนอะไรนะก็เรียกว่า
ชินเหมือน
เอ่อ อะไรนะ
ไม่หรือไอ้ไอ้คำว่าคำว่าข่าวใช่ไหมอาจารย์
นิวไอไอเหนือใต้ออกตกอ่ะ
อ๋อตรงไหนซีเป่ตรงไหนซีเป่ครับ
ตรงหนานชีเป๋อัวอัวกัวเอ่อเอ่อ อะไรไม่รู้อัวกัวชื่อชื่อกัวเลอร์จำไม่ได้ละ
อ่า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 
ไอเหนือ
我我去过了我去过了คือฉันเคยไปมาหมดแล้ว
อัวอัวอัวเออตรงหนานชีเป๋เออชื่อชื่อกัวเลอร์อะไรเงี้ย
ครับ 我去过了อ่าครับครับ
เออชื่อกัวเลอร์อะไรเงี้ยก็คือ
ก็คือฉันเนี่ยคือพูดง่ายๆคือเจ็ดคาบสมุทรเนี่ยฉันไปเยือนมาหมดแล้ว
เออ แต่จริงๆเราก็จะเรียนนะครับว่าไม่มีใครหรอกที่จะรู้ทั้งหมด
ถูกต้องถูกต้องครับอ่า
เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณเห็นเนี่ย
อืมอืม
สิ่งที่คุณเห็นเนี่ยเขาตัดต่อให้คุณดู
อืม อืมอืมอืม
นะฮะว่าเนี่ยเป็นโลกใบนี้ที่คุณเห็นเนี่ยก็คือคุณไปดูตามที่สื่อที่คุณเสพ
ครับครับครับ
ถ้าคุณเสพสื่อ ข่าววิทยุโทรทัศน์ นะ
อืม
อะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ คุณก็จะเห็นในสิ่งที่วิทยุโทรทัศน์ได้พูด
ครับ อืมใช่เห็นในสิ่งที่เขาอยากให้คุณเห็น
แต่ว่าถ้า แต่ว่าถ้าคุณเข้าไปสนใจเรื่องอ้าวมันมีม็อบที่ไหนวะคุณก็ไปดูม็อบไปไปดูไปดูเพจที่เขาจะชวนไปชุมนุมคุณก็ดูไอ้ Facebook ไอ้หน้านั้นคุณก็ดู
ครับ
แฮชแท็กที่เขาชวนไปชุมนุมไอ้นี่กลายเป็นว่าประเทศไทยมีในการชุมนุมประท้วง
อืม
โลกคุณก็จะเป็นแบบนั้น
อ่าใช่ใช่ใช่
หรืออย่างบางคนเนี่ยวันวันหนึ่งก็ดูซีรีส์ใน
ครับ
Netflix ในโลกคุณก็มีแต่บันเทิง
อืม
หรือเนี่ยบางทีคุณก็ไปอ่าน New York Times อ่าน Time อ่าน Newsweek อ่านอะไรฝรั่งเนี่ยคุณก็ไม่สนใจเรื่องเลือกตั้งต่างประเทศ
ครับ อืมใช่ใช่ใช่
อันเนี้ยคุณ edit คุณ edit edit ข่าวสารด้วยตัวคุณเองเดี๋ยวนี้
ก็คือคุณเลือกรับข่าวสารด้วยตัวคุณเอง
แต่สมัยก่อนมันแต่สมัยก่อนเราเลือกไม่ได้
สิ่งที่คุณอยากจะเสพ ครับ
สมัยก่อนเราก็ต้องบริโภคหนังสือพิมพ์โทรทัศน์นะวิทยุอะไรไป
ครับอาจารย์
เหมือนอย่างเราเนี่ยเราก็เลือกมาให้ท่านนะ มันมีต้องเยอะแยะที่เราจะพูดเป็นร้อยแปดพันเก้าแต่เราเลือกมาให้ท่านผมเนี่ยหน้าที่ผมคือ editor
อืมอืม อืม ครับผม
เมื่อกี้นี้ก็ edit ครูพี่ป๊อปไปพอสมควรนะ
ครับอาจารย์ <laughs> ครับ
ทีนี้ไอ้ how to เนี่ยคนก็
Edit editor
ไอ้ how
บรรณาธิการเวลาเราแปลแล้ว อืมอืม
เออไอ้บรรณาธิการนี่คือ edit edit ก็คือตัดต่อ
ใช่
editor ก็คือผู้ตัดต่อ ไอ้ editor เนี่ยสมมติเป็นหนังสือพิมพ์เนี่ยมันก็จะมาว่าอาจจะให้ทำเรื่องนี้เรื่องนี้ไม่ต้องทำเรื่องนี้ทำเน้นตรงนี้ตัดคำแล้วก็จะมีบางที
ครับ อืม
editor บางคนก็ตัดต่อคำด้วยอะไรพวกนี้ใช่ไหม
ครับครับ
ให้มันสละสลวยมากขึ้น ทีนี้คนชอบ
อืม
how to เนี่ยเพราะว่าเอาไปใช้ได้เลย
ครับ
ทีนี้ก็จะคุยกับท่านผู้ฟังว่า เออเราอ่ะจะผลักดันตัวเอง
อืม
ให้ไป ยกระดับตัวเองแล้วประสบความสำเร็จมากกว่านี้ได้ยังไง
ครับอาจารย์
ซึ่งประเด็นนี้ครูพี่ป๊อปก็ถามผมนะ
ครับ
แรกๆที่จัดรายการ
ที่เรามาเจอกัน
เริ่มกันเนี่ยตอนแรกอย่างที่บอกแล้วผมนึกว่าคุณเป็น
เป็นเทรนเนอร์
เอ่อเอ่อเป็นเทรนเนอร์ไอ้เทรนเนอร์มานั่งในห้องนี้ได้ยังไง
ไม่ใช่
นะ
คือเวลาเวลาคนเขาเจอผมครั้งแรกเนี่ยนะอาจารย์แล้วผมบอกเขาว่าผมเป็นครูเนี่ยนะเขาจะถามว่าอ๋อเป็นเป็นครูสอนเล่นกล้ามใช่ไหมฮะเนี่ยทุกทุกคนอย่างเงี้ยผมเป็นเทรนเนอร์หมดเลยอาจารย์
เออ เออเออเออก็ก็ควรไปรับอาชีพนี้ไหมไปทำเพิ่มไหม
อืม ไม่
เออเออ
<laughs> เออเป็นอาชีพเสริมได้
นะครับ
ครับ
แล้วก็เนี้ยผมก็ไป อ่านงานของใครก็ไม่รู้นะจำชื่อไม่ได้แล้ว
ครับผม
เออนะฮะก็ก็คุยกันว่า เออเนี้ยถ้าเราจะ ผลักดันตัวเองเนี่ย
อืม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 
ขึ้นไปเนี่ยนะ นะข้อแรกเนี่ยนะครับว่าคือการที่เรารู้สึกว่าพ่ายแพ้ในชีวิตเนี่ย
ครับ อืม
นะฮะ มันจะทำให้เราอะ ดูเหมือนกับว่าเราอะก็จะแบบ ยังไงดีอะ เราพ่ายแพ้ในชีวิตเนี่ยมันจะทำให้เรามัน setback อะ ถอยหลังกลับอะ
Setback ก็ อ่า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 
อ่าเราถอยหลังกลับใช่ไหม
ครับ
เออนะฮะ แล้วก็
ก็คือเวลาคุณ fail อ่ะเวลาคุณล้มลงอ่ะอ่ามันก็จะเหมือนคุณรู้สึกว่าคุณล้มเหลว
อ๋อคนคนที่เขียนนี่ชื่อคุณลีออนโฮคนที่เป็นผู้ก่อตั้ง lifehack ดอท คอม ด้วยนะ
ครับผม
เออเขาบอกว่า เขาบอกว่างี้ limit are stumble block between you and your success
ครับอาจารย์
นะฮะก็คือว่า ไอการที่มีข้อจำกัดอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะ
อืม ครับ
นะฮะมันจะทำให้ เหมือนกับว่า คุณอาจจะแบบไปได้ไม่ไกลอ่ะ
อ่าอ่าอ่าอยู่ระหว่างคุณกับความสำเร็จที่คุณตั้งไว้อะ
เออก็ใช้คำว่า stumble block กันนะ
อืมอืมอืม อืม
stumble block เนี่ยครูวิป๊อปเนี่ยนะเราซื้อแปลได้ไหม
ครับ มันก็คำว่าเอ่อก็คือล้มลุกคลุกคลานน่ะ
อ่า
อืมเป็นช่วงที่คุณจะต้องล้มลุกคลุกคลานระหว่างตัวคุณเองกับความสำเร็จ
อ่าใช่ก็คือว่าอันนี้มันเป็นสถานการณ์แวดล้อมที่ทำให้เกิดความยุ่งยากให้กับตัวคุณ
ครับ ครับครับ
นะอันเนี้ย
ฮะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันมี limit นะคุยป๊อปห้ามทำแบบนี้นะ
ครับ
คุยป๊อปห้ามโน้นห้ามนี่นะ อะไรเนี่ยถามได้แต่ถามได้แต่ไฟเซอร์นะไบโอเอ็นเทคเก็บไว้ก่อนนะ
<laughs> ฮะฮะ ครับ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  <laughs> โอเคโอเคโอเคเอ่อยังไม่ถามยังไม่ถามอาจารย์
คุยป๊อปก็บอกเอ๊ะก็แค่ถามไบโอเอ็นเทค อะไรเงี้ยนะเอออะไรเงี้ย
ครับครับ <laughs>
ก็เลยต้องต้องหลังไมค์อะไรเงี้ยนะเออนะฮะ
อ่าฮะอืมอืม
เนี่ยพอเวลามันมี limit เนี่ยคุณรู้สึกไหมชีวิตเขาก็เลยพูดว่าชีวิตไม่มี limit เคยได้ยินไหมไอเอ็มร้อยอ่ะ
อ่าชีวิตไม่มี limit ชีวิตเกินร้อย
เออชีวิตไม่มี limit นะฮะเออหรือว่า
ครับ อืม
มีอยู่คนหนึ่งคุณหนุ่ยพงสุขเนี่ยเขาก็บริษัทเขาชื่อ Show No Limit
ครับ อ่า
คือเวลาโชว์แล้วไม่มี limit เลย
คือแสดงให้เห็นถึง เออโชว์ให้เห็นว่าเราไม่มีขีดจำกัด
เออ เหมือนเวลาเราเราไปใช้อินเทอร์เน็ตเงี้ยใช้ได้สามจิกห้าจิกเนี่ย
ครับ อือฮึ
เราก็จะไปเลือกที่
ครับ
unlimited เลย
อืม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 
เพราะฉะนั้นคำว่า unlimited เนี่ยนะฮะมันก็คือ ไม่มีข้อจำกัดมันเป็นอิสรภาพ
no limit ครับผม
คุณจะใช้เท่าไหร่ก็ได้ unlimited เนี่ยคุณก็ใช้ไปเลย นะหนึ่งเดือนคุณจ่ายมาเดือนละพันห้าเนี่ยคุณจ่ายคุณใช้ความเร็วเท่านี้ไปได้ตลอดเลย
อืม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 
แต่พอมัน limit เนี่ยมันมี
ครับครับ
limit เนี่ยมันก็คือไอ้คำว่า
อืม
limit เนี่ยมันเป็นอะไรบางอย่างที่มันสร้างความยุ่งยากให้กับเรา
ใช่ครับ
มาถึงชีวิตเราเนี่ยเวลามันจะไปเนี่ย
มีข้อจำกัดไง
สุดๆเออแล้วมันก็จะทำให้เราสะดุดอ่ะ
เออ อืม
เช่นครูพี่ป๊อปเนี่ยนะฮะโอ้แบบ
ครับ
เดี๋ยวไม่ว่างครับอาจารย์ไม่ว่างเดี๋ยวนี้สบายฮะทำอะไรอยู่ออกไปวิ่งมาอาจารย์ไปวิ่งมา
<laughs> ครับครับอืม
ไปวิ่งมาเวลาถามไม่มีงานหรือเปล่าเรางานผมเมื่อวัน
<laughs> อ่า เราสุขภาพเนี่ยเราต้องเตรียมพร้อมไว้เวลามีงานเนี่ยเราจะได้รับได้
ไม่ใช่สมัยก่อนเนี่ยคุณมี คุณมีกลางวันถึงค่ำเลยนะสมัยก่อนน่ะ
ครับครับครับ
อย่างผมเนี่ยงานผมมีทั้งกลางวันก็มีเช้าก็มีค่ำก็มีก็มีนะ
อืม ครับอาจารย์
เออแต่จริงๆงานพวกเราเนี่ยจะไม่ค่อยมีงานค่ำหรอก
อืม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 ใช่
เอาแต่คุณเป็นพิธีกรงานแต่งงานมันก็งานค่ำนะอย่าลืม
งานแต่งงานส่วนส่วนใหญ่เขาก็งานกลางคืนกันอาจารย์
ใช่แต่เดี๋ยวนี้กลางวันก็มีนะผมผมแปลกนะ
ใช่แต่ถ้าคืองี้ถ้าอีอีเวนต์บริษัทต้องเป็นกลางวัน
เออเอเวนต์บริษัทกลางคืนก็มีบางโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าใช้พิธี
อืม มีมีอันนั้นส่วนมากส่วนมากจะเป็นงานเลี้ยงอาจารย์นั่นคืองานเลี้ยง
เออก็นั่นแหละเขาที่ใช้พิธีกรคุณเนี่ยใช้พิธีกรอย่างคุณเนี่ยมันก็ต้องกลางคืนดิ
อืมอืม กลางวันก็มีอาจารย์เป็นการเป็นงานก็มี
เออคุณไม่ใช่ คุณไม่ใช่ผู้บรรยายนะไอ้ไอ้นั่นเป็นประเภทที่ว่าทำงานให้เนี่ยแหละนะ
อืม ครับ
รถไฟความเร็วสูงอะไรพวกนี้นะ
ครับอันนั้นต้องกลางวัน
ไอ้งานไอ้งานราชการไอ้งานรางวัลไอ้งานราชการนะ เพราะฉะนั้นเขาได้บอก
ใช่ใช่ไม่เกินสี่โมงอาจารย์
เขาได้บอกว่าเราเนี่ยจะต้องเผชิญกับ
อืม
การ ต้านน่ะ
แรงแรงต้านอย่างรุนแรงอาจารย์
แรงต้านน่ะ แรงต้านน่ะ
ครับ
เมื่อเราต้องการจะก้าวข้าม
ครับ
limit เหล่านี้ไป
อืม
นะฮะ แล้วก็ไอ้แรงต้านเหล่านี้เนี่ย
ครับ
มันเนี่ยอาจจะทำให้เราเนี่ย เกิดความกลัว
อือฮึ
อาจจะทำให้เราเกิดความสงสัย
ครับ
หรือทำให้เราเนี่ยเกิดสิ่งที่ว่า low esteem ก็คือว่าเคารพตัวเองเนี่ยน้อยลง ต่ำลงความเคารพตัวเองเนี่ยต่ำลง
อืมใช่ใช่ใช่ถูกต้องครับ
นะฮะอย่างเช่นไม่มีงานเลยเนี่ยเฮ้ย
เออก็เกิดความไม่มั่นใจอ่ะใช่ไหมฮะ
เฮ้ยก็คือเศรษฐกิจมันแย่หรือว่าเขาไม่เอาเราแล้ววะ เข้าใจไหม
<laughs> เออเออใช่ใช่
เอ๊หรือว่าเราคิดแพงไปวะ
ไม่แต่เราก็ปลอบใจตัวเองไงว่าเศรษฐกิจไม่ดี
หรือว่าเราคิดแพงวะ
อืมอืมอืม
เอออะไรทำนองนี้เพราะฉะนั้นนะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยเรา
ครับครับ
low esteem เลยนะ
นี่ไงมันเกิดตัวตัวนี้สำคัญมากเลยอาจารย์ doubt
เออ
สงสัยสงสัยในตัวเอง
เออ เออ
อืม
ความเคารพในตัวเองในใจนั่นเลยแล้วก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวคุณผัดกันไลฟ์แล้วกัน
ใช่ ครับ
คุณคุยป๊อปเนี่ยคุณก็มีสอนหนังสืออยู่แล้วนี่ทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยออนไลน์เนี่ยเอามาใช้เป็นประโยชน์ซะ
ครับครับ ครับอาจารย์ อืม
ไม่ใช่ไปทำกาแฟนะ
ครับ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 
ไม่เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยช่วงมันแย่ๆเนี่ยต้องปลอบใจเองนะ
<laughs> อืมอืม อืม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 
เราต้องกลับมากลับมานั่งถามตัวเองว่าเฮ้ยตกลงเราเก่งอะไรวะ
ครับ
อะไรคือสิ่งที่เราเก่ง
อืม
อะไรคือสิ่งที่เรา excellent
ครับอาจารย์
อเมริกาเนี่ยเคยเจอเรื่องนี้นะครูครูพี่ป๊อป
อืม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 
คืออเมริกาเนี่ยประมาณสักเมื่อประมาณสามสิบกว่าปีที่แล้วญี่ปุ่นมันบุกหนักนะ
ครับอาจารย์
คือบุกเข้าไปซื้อโน่นซื้อนี่ในอเมริกานะ
อืม
พอหนักๆขึ้นไปปุ๊บอเมริกาถามว่าเฮ้ยบริบริษัทในอเมริกาเนี่ยไม่มีใครเก่งกันเลยวะ
อืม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 
ฮะมันไม่มีคนดีสีวอชิงตันแล้วเหรอ แต่บ้านเราว่าคนดีสีอยุธยาใช่ไหม
<laughs> ครับ อืมอืมใช่อันนั้นน่ะสีวอชิงตัน
อยุธยาอยุธยาไม่สิ้นคนดีนะ
อืม
อ่านั่นก็ถามวอชิงตันสิ้นคนดีแล้วเหรอ
ครับ เออใช้กับสถานการณ์ตอนนี้ได้อาจารย์ <laughs> วอชิงตันนี่เหมือนจะได้คนดีกลับมาละ
อ่าก็คือไม่สิ้นคนดีนะฮะเพราะว่าบางทีคนไม่ดีเนี่ยเวลามันมาปกครองบ้านเมืองเนี่ย
อืม ครับครับ อืมอืมอืม
แล้วมันมาสร้างความปั่นป่วน มาสร้างความหายนะให้บ้านเมืองแล้วก็โลกเนี่ยนะ
ครับ อืม
คนก็ถามว่าอ้าวแล้วคนดีๆไม่มีไม่มีไม่มีทางเดินแล้วเหรอ
ครับ
ที่ก็เรียกว่าอะไรนะน้ำเต้าน้อยถอยจมอะไรผมจำไม่ได้แล้วอะไรนั่นนะฮะ
อืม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 
ทีนี้เนี่ยพอเรามีความเคารพตัวเองต่ำลงปุ๊บเนี่ยเราก็จะเกิดการสงสัยเราก็จะเกิดความกลัว
ครับ
และจากนั้นเนี่ยบางทีสำหรับบางคนเนี่ยก็เรียกว่าร่างกายสุขภาพร่างกายก็ไม่ดี
อืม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 
หรือบางคนที่มีปัญหานี่มีปัญหาทางด้าน mental ทางด้านจิตใจ
ก็คือจะมันจะถูกบล็อกทั้งทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยทั้งสุขภาพจิตสุขภาพกายเลยอาจารย์
ครับ เขาบอกว่าไอ้
ครับ
องค์ประกอบเหล่านี้เนี่ย
อืม
นะฮะรวมๆกันแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรื่อง fear doubt low esteem
ครับ
disability หรือ mental block แหละนะฮะ
อือฮึอือฮึ
รวมๆกันแล้วเนี่ยมันมาสร้างขวากหนาม
ครับครับ
ให้เรากระโดดก้าวข้ามไปไม่ได้
ครับอาจารย์
ก็น่าเศร้าใจนะ
น่าเศร้าใจมากครับ
ที่คนส่วนใหญ่เนี่ยก็พบว่ามันยากนะ
ครับอาจารย์ครับ
ที่จะผลักดันตัวเอง
อืม
ให้ก้าวข้ามลิมิตเหล่านี้
ครับผม
นี่ผมไปดูภาพยนตร์อยู่เรื่องหนึ่งนะครูวิป๊อป
อืมครับ
ไม่ใช่ภาพยนตร์หรอกมันเป็นซีรีส์นี่ครูวิป๊อป เอ่อไอ้นั่นนะป่ะเป็นสมาชิก Netflix ไหม
ก็ก็มีอาจารย์แต่ว่าก็ดูบ้างไม่ดูบ้างอืม
มันมีซีรีส์เรื่องหนึ่งนะ อันเนี้ยตรงกับอันนี้เลยนะที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยนะ
ครับ อืมอืม ครับเรื่องอะไรครับอาจารย์เผื่อดีเนี่ย
ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเป็นที่นิยมอันดับหนึ่งในเมืองไทยเมื่อเวลาตอนใหม่มา
อืม
ซีรีส์เรื่องนี้ชื่อว่า Startup
อ๋อซีรีส์ชื่อว่า Startup เลยนะ
ใช่คุณไปดูเลยเรื่องนี้สนุกมากปกติเนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้ดูนะผมเป็นสมาชิก
ครับ ครับครับครับ ฮะ
Netflix นะ
ครับ
เดือนหนึ่งสี่ร้อยห้าสิบบาทเนี่ยบางทีผมไม่ได้ดูเลยผมเน้นอ่านหนังสือ
แต่จริงๆมัน <chuckles> มันคุ้มมากนะอาจารย์
คุ้มมากนะฮะจริงๆท่านไปท่านไปชม
อืม ใช่หนังเยอะนะ
ท่านไปชมเอ่อเนี่ยมันจะมีสารคดีก็มีเยอะอย่างกับเรื่องของ Inside the Mind of Bill Gates อย่างเงี้ยก็ดี
ครับครับครับ
ว่าคนที่เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีระดับโลกเขามีวิธีคิดอย่างไร
เขาคิดยังไงอืม
ทีนี้สตาร์ทอัพเนี่ย ในช่วงหลังเนี่ยมันก็ซาซาลงนะ
ครับ
คือในบ้านเราเนี่ยสตาร์ทอัพเนี่ย
อือฮึ
รัฐบาลเนี่ยไม่ได้สนใจเลยนะ
ครับ
ไอตอนที่เศรษฐกิจเราที่การเมืองเราก็เศรษฐกิจเราที่ไม่ได้แย่ขนาดนี้นะตอนนั้นสตาร์ทอัพเนี่ยรัฐบาลเนี่ยเชิดชูมากเลยนะ
อืม ครับอาจารย์
สมัยที่อาจารย์สมคิดยังเป็นรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจอยู่เนี่ยรัฐ
อือฮึ
บอกว่าเรารัฐบาลเนี่ยจะต้องผลักดันสตาร์ทอัพ
ครับอาจารย์
พอไอตอนโควิดเกิดนะ
อือฮึ
สตาร์ทอัพร้องกระจองงอแงเลย
ครับครับ
ขาดสภาพคล่องขาดสภาพคล่อง
อืม อืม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 
แต่เนี้ยก็ทำให้รู้สึกว่าสตาร์ทอัพเนี่ยมัน drop ลงไหม Uber ก็แย่ WeWork ก็แย่ใช่ไหมที่เป็นอันดับหนึ่งอันดับสองใช่ไหม
ครับอาจารย์ อืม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 
แล้วก็ตัว Ant นี่ก็โดนแขวนนะไม่ให้เข้าตลาดนะ
ครับ
เออนะฮะ ไอซีรีส์สตาร์ทอัพเนี่ยมันก็เป็นเป็นในเกาหลีใต้นะ
อ๋อคือหนังหนังเกาหลีเหรออาจารย์
ก็ก็เป็น เป็นเป็นซีรีส์เกาหลี
ครับ
นะก็เป็นเรื่องของ เอ่อผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
นะฮะซึ่งเกิดมาในครอบครัวที่พ่อกับแม่เนี่ย
ครับอาจารย์
ตอนหลังเนี่ยหย่ากัน
ฮะ
แล้วก็ พ่อ คือพ่อเนี่ยเป็นมนุษย์เงินเดือน
อือฮึ อืมอืม
ทำงานบริษัทก่อสร้าง
อืม
เป็นผู้บริหารระดับน่าจะเป็นระดับบนในบริษัทก่อสร้างนะ
ครับ
ส่วนแม่เนี่ยก็เป็นแม่บ้าน
อืม
แล้วก็มีลูกสาวสองคน
ครับอาจารย์
ไอ้ลูกสาวคนโตกับลูกสาวคนเล็ก
อืม
ไอ้ลูกสาวคนโตเนี่ยก็ก็จะเป็นคนลีดน้องคนลูกสาวคนเล็กใช่ไหม
ครับ
แต่นี่มีอยู่วันหนึ่งพ่อก็บอกว่าเขาอยากจะไปทำธุรกิจเองแหละ
อ่า
เขาไม่อยากจะเป็นลูกจ้างอีกต่อไปละ
ครับ
ไอ้แม่เนี่ยคือเมียก็บอกว่าอ้าวแล้วจะไปจะไปทำอะไรกิน
อืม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 
ไม่ได้นะ ถ้าเกิดว่า
เพราะว่าพ่อเนี่ยเป็นเป็นผู้เป็นลูกจ้างมาตลอดชีวิตใช่ไหมถึงแม้ว่าจะอยู่ตำแหน่งผู้บริหารก็ตาม
อ่าเป็นเป็นผู้ เป็นผู้บริหารผู้นำระดับสูงใช่ไหม ก็บอกว่าไม่ได้ถ้าเกิดว่าเนี่ยทุกวันเนี่ยแล้วถ้าเกิดไม่คุณไอไปทำธุรกิจเองเกิดมันเจ๊งขึ้นมาทำยังไงอ่ะ
ครับ อืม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 
แล้วค่าใช้จ่ายค่าบ้านค่าเรียนค่าอะไรทำนองนี้ใช่ไหมเด็กๆมันก็เรียนอยู่ใช่ไหม
ครับครับอือฮึ
ก็บอกว่าถ้าคุณลาออกแล้วมาทำเองนี่ฉันเลิกกับคุณนะ
โอ้โห
เมื่อเมียบอกเลิกนะเลิกกันเลยนะ
ขนาดนั้นเลยอืม
เออ divorce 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 อย่าเลยนะฮะ
อืม divorce ครับ อย่าเลยเหมือน
ทีนี้
เหมือนเมลาเนียป่ะเมลาเนียป่ะคือถ้า
ไม่ไม่
ถ้าคุณเป็นประธานาธิบดี
ไม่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 เมลาเนียนี่ก็ไม่ได้เป็นข่าวใหญ่อะไรผมไปดูข่าวจริงๆจังเขาไม่ได้ลงนะ
ครับครับอ๋อเป็น
เป็นข่าวที่ลือออกมานะ
กอสซิบกอสซิบกันไปเอง
เพราะว่าถ้าผมดูใน Wall Street Journal ผมดูใน ไอซีไอไอ Wall Street ไอ New York Times เขาก็ไม่ได้มีข่าวว่าจะลาจะจะยงจะหย่าอะไรพวกนี้นะอันนี้ก็คือซ้ำเติมทรัมป์นะ
ครับครับ อืมอืม เออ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 
เพราะว่าถ้าเกิดมันเป็นจริงเนี่ยมันต้องมีข่าวลงพวกนี้แล้วนะ
ครับครับ
แล้วก็เนี่ยแล้วก็ไอ้ลูกๆสองคนเนี่ยก็ ก็บอกว่าไม่อยากให้พ่อแม่หย่ากัน
อืม
ก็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 ตามไปดูพ่อที่บริษัท หลบเข้าไปหลบหลบเข้าไปดู
ครับ
ก็ปรากฏว่าพ่อเนี่ย ก็มีเจ้าของบริษัทหรือ ซี อี โอ ไม่รู้เนี่ยก็กำลังอาละวาดใหญ่เลย
อือฮึ
แล้วก็มันไปถึงฉากฉากหนึ่งไง ซี อี โอ คนนี้กระทืบพ่อเลยนะ
เฮ้ยอ๋อคน
กระทืบเลยนะในเกาหลีนี่แรงมากกระทืบเลยนะ
เขาว่ากันว่าผู้ชายผู้ชายเกาหลีเนี่ยรุนแรงอยู่แล้วนะ
กระทืบเลยนะคือกระทืบผู้บริหารเจ้าของเนี่ยกระทืบพ่อของนางเอกอะ
อืม ครับครับ
ลงไปเนี่ยน่วมไปทั้งตัวเลย
อืม
แล้วตอนนี้ไอ้พ่อตอนหลังเสร็จแล้วเนี่ย ไอ้พ่อเนี่ยก็บอกว่ามาหย่าก็หย่าไม่เป็นไร
ครับ
ก็กูก็ทนไม่ได้แล้วกูโดนกระทืบขนาดนี้
อืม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 
ตอนนี้ไอ้ตัวแม่เนี่ยก็ตัวเมียเนี่ยนะ ก็เอาก็เอาลูกสาวคนโตไป
ครับ อืม
ส่วนในพ่อเนี่ยเอาลูกสาวคนเล็ก
อืมอืมอืม
แต่ในพ่อเนี่ยก็จะมีแม่ก็คือย่าของนางเอกเนี่ย
ครับอาจารย์
ขายพวกไส้กงไส้กรอกอะไรพวกเนี้ย
เออ
นะ แล้วก็ ไอ้ลูกสาวคนเล็กเนี่ยแล้วตอนหลังพ่อมันเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ตายไง
อืมอืม
แล้วก็ไอ้นางเอกอะไรก็ดูกับย่า
อืม
แล้วย่าเนี่ยก็ กลัวว่านางเอกเนี่ยจะตรอมใจ
ครับ
ก็เลย คือย่าของนางเอกเนี่ย ก็ไปรู้จักกับเด็กคนหนึ่งซึ่งเป็นเด็กกำพร้า
ฮะ
และเด็กกำพร้าคนนี้ ก็เป็นคนที่เก่งมากเลยเป็นเก่งเป็นคนเก่งทางด้านพวกแมทอะไรพวกนี้นะทางคณิตศาสตร์อะไรพวกนี้
อืมอืมอืม
แล้วก็เล่นหุ้นแต่ว่าเปิดเปิดตลาดหุ้นเปิดเปิดไอ้นี่ไม่ได้
ครับ
ไป
ครับอาจารย์
บัญชีไม่ได้เพราะอายุน้อย
เปิดเปิดพอร์ตอ่า
อายุน้อยใช่ไหมกันนี่ไอ้ไอ้ย่าคนนี้ก็ย่านางเอกก็เลยไปเปิดให้เปิดบัญชงบัญชีอะไรให้อะไรพวกนี้นะใช้ความผู้ใหญ่เนี่ย
ครับอาจารย์ อืม
แล้วก็สนับสนุนตลอดให้ให้ให้มานอนที่บ้านมานอนที่ร้านอะไรทำนองนี้คือเกื้อกูลเนี่ย
อืม
จนสุดท้ายเนี่ยพระพ่อไอ้ไอ้พ่อพระเอกเนี่ยเกิดถูกรถชงรถชนอะไรทำนองเนี้ยแล้วก
อืม็
เออ แล้วตอนหลังบัญชีมันถูกปิดไปอะนะเพราะคืองี้
ครับอาจารย์
ก็คือ ก็คือ พ่อนางเอกเนี่ยเกิดอุบัติเหตุ ตอนนี้ไอ้ย่าเนี่ยคือพ่อของเอ่อแม่ของพ่อนางเอกเนี่ยก็เลยต้องถอนเงินออกมาใช้ใช่ไหม
อืม ครับ
แล้วก็เลยปิดบัญชีไปซะไอ้ส่วนไอ้เด็กกำพร้าที่ย่านางเอกเนี่ยอุปถัมภ์เนี่ยก็นึกว่าโอ้โหเชิดเงินไปแล้วใช่ไหม
อืม ครับครับ
แปลว่าย่านางเอกผมไม่ได้เชิดไม่ได้เอาเงินแกไปก็เอาเงินแกคืนไปเพราะเงินที่ฉันเอาไปช่วยลูกฉันเนี่ยก็คือเงินของฉันเอง
อืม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 
แล้วตอนหลังเนี่ยไอ้เนี้ยไอ้ไอ้ย่านางเอกก็เลยบอกว่าให้ให้เด็กกำพร้าคนนี้ชื่อฮันจีพยอมเนี่ย
อืม
เขียนเขียนจดหมายเนี่ยได้ไหมเหมือนกับว่ามาชอบ
ครับ
หลานสาวอะไรพวกเนี้ย
อืม
แล้วก็เขียนคุยกันไปนะ คุยกันไปเป็นเวลาตั้งสิบห้าปี
ครับ อืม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 
นะฮะ แล้วก็ เอ่อเนี่ยแล้วนางเอกก็เติบโตขึ้นมาฮันจีพยอมตอนหลังก็ไปเป็นผู้บริหารระดับสูงในในบริษัท
ครับ
Venture Capital
อื
แล้วก็
ม
แล้วก็ปรากฏว่าไอ้พ่อไอ้แม่นางเอกไปแต่งงานใหม่กับมหาเศรษฐี
ครับ
คนหนึ่งในเกาหลีใต้
ครับอาจารย์
แล้ววันหนึ่งเนี่ยมันก็มีที่ที่หนึ่งที่เรียกว่า Sandbox คล้ายๆซิลิคอนแวลลีย์ของเกาหลีใต้นะ
ฮะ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 
เขาก็จะเอาคนประสบความสำเร็จมาอะไรพวกนี้มาขึ้นเวที และพี่สาวนางเอกเนี่ยขึ้นไปอยู่บนเวที
อืม
นะฮะแล้วก็พูดว่าสำลงสำเร็จอะไรเนี่ยนางเอกก็เลยยกมือขึ้นถามและโดยโดยโดยเรียกชื่อเก่าเลยนะ
ครับ อืม
เรียกชื่อเก่าของพี่สาวตัวเองอะ
อืม ครับครับ
ถามว่าเคยเสียใจกับสิ่งที่ตัวเองตัดสินใจลงไปไหม
อ๋อถามต่อหน้าผู้คนเยอะแยะเลยในเวทีเวทีที่ประกาศความสำเร็จขนาดนั้น
เออถามต่อหน้าผู้คนแต่ไม่แต่ ครับแต่คนไม่รู้หรอกว่าคนไม่รู้หรอกว่าสองคนนี้เป็นพี่น้องกัน
อืมอืม เป็นพี่น้องกันครับ
เออนะฮะแล้วตอนหลังเนี่ย ไอ้นางไอ้พี่สาวนางเอกเนี่ย คล้ายๆกับว่าผัวใหม่ของแม่ตัวเองเนี่ยก็มีลูกชายคนหนึ่งไอ้ไอ้พ่อคนใหม่เนี่ยมันหลอกให้พี่สาวเนี่ย
อืมอืมอืม
ไปสร้างอาณาจักรไว้พอประสบความสำเร็จปุ๊บเนี่ยก็ถีบหัวพี่สาวออกไปเลย
อืม
พี่สาวนี่ก็แค้นมาก
ครับ
ท่านผู้ฟังครับท่านผู้ฟังสามารถฟังรายการเราต่อได้นะ
<laughs>
ทาง YouTube นะฮะท่านผู้ฟังกดไปที่ YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ครับเอฟเอ็ม
ครับผม
เก้าสิบหกจุดห้า ฟังกันเยอะๆ
ครับ
กลับถึงบ้านเข้าไปที่ออฟฟิศก็ฟังหรืออยู่บ้านก็ฟังคลื่นจะได้รายได้เพิ่มขึ้นนะฮะเดี๋ยวเราพักสักครู่ครับ
ครับผม อ่า ครับ
เก้าสิบหกจุดห้า เอฟ เอ็ม คลื่นความคิด และเครือข่ายวิทยุอสมททั่วประเทศ เสนอรายการ Thinking Network เจาะกลยุทธ์การตลาด สร้างเครือข่าย ต่อยอดธุรกิจ โดยธันยวัชร์ ไชยตระกูลชัย และณัฐพงษ์ นำศิริกุล
สนับสนุนโดยเติมบางจากไฮดีเซล S ไฮดีเซล S บี เจ็ด บี ยี่สิบ เอส หรือ อี ยี่สิบ เอส Evo ทุก หกร้อย บาท รับฟรี น้ำดื่มลายเมืองไทย สอง ขวด มูลค่า สามสิบ บาท หนึ่ง พฤศจิกายน ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม หกสาม ณ ปั๊มที่ร่วมรายการ และ
เพียว เครื่องกรองน้ำต้องเพียว ถ้าดื่มน้ำต้องเพียว ผ่านเครื่องกรองน้ำจากเพียว เครื่องกรองน้ำต้องเพียว
ปวดหัวตัวร้อน เวลาเจ็บป่วยไม่กล้าไปหาหมอ เพราะค่าใช้จ่ายไม่ชัดเจน ถ้ามีอาการดังกล่าวฟังทางนี้ กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ออกมาตรการควบคุมราคายาค่าบริการ ต้องแจ้งค่ายาค่าบริการก่อนรักษา แสดงผลผ่าน คิว อาร์ Code เพื่อให้ทราบค่าใช้จ่ายก่อนรักษา ให้เกิดความโปร่งใส ป่วยได้ค่าใช้จ่ายต้องเป็นธรรม เช็คเลยเช็คเลย มาตรการดีๆแบบนี้พาณิชย์ทำได้ไวทำได้จริง
MCOT Radio Network เก้าสิบหกจุดห้า เอฟ เอ็ม คลื่นความคิด เข้มทุกสาระ ข้นทุกความคิด ผลิตโดย บริษัท อสมทจำกัดมหาชน
ขณะนี้เวลา สิบสามนาฬิกา
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุอสมท MCOT Radio Network เก้าสิบหกจุดห้า เอฟ เอ็ม คลื่นความคิด เข้มทุกสาระ ข้นทุกความคิด ต่อไปนี้เสนอข่าวจากสำนักข่าวไทย